ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับหมอยนะครับกับเกม LINE Rangers แล้วก็มากันแล้วนะครับผมกับตู้ Pick Up ห้าแสนนะครับผมมาเป็นอนูบิสกับบราวน์ไกรทองนะครับผมมาใครขายก็ไปสุ่มได้นะครับผมแต่ว่า ผมมีแล้วนะครับผมสองตัวนี้นะอ่าถ้าติดตามผมก็จะเห็นนะครับว่าผมมีแล้ว ซึ่งผมยังไม่มีไอ้นี่ครับผม บอส <laughs> บอสมืดใหม่นะครับผมบอสคนนอกกฎหมายนะเอ้ยยังไม่ได้เลยแปลกใจมากคนนอกกฎหมายไม่มาหาเราเลย <laughs> ผมได้ในตัวอ่าของมูลนะครับผมมูลในอำเภอกับของอ่าคนที่สาวน้อยแล้วนะครับผมได้มาสองตัวนะ ได้สองคนนี้มาแล้วครับผมเหลือเนี่ยเนี่ยเนี่ย เหลือแบบเหลือหัวแก๊งเนี่ย <laughs> แต่ไหนๆตู้ก็มาแล้วนะครับผมผมจะไม่ข้ามไปแล้วกันเนาะอ่าผมจะเอารหัสรองผมเนี่ยมาสุ่มสักสามรอบนะครับผม จัดไปครับผม อืม เฮ้ย เจ้าปัง โอเคต่อครับผม ปึ๊บ ปั๊บ ถ้ารหัสรองผมขอหวังอนุบิสแล้วกัน จัดไป ไม่ได้นะมันสามดาวเอ้ยสามดาวไม่ใช่แปดดาว <laughs> ไปนับดาวใหญ่แปดดาวออกดีนะทำไปเล่น ครับผม ก็เพิ่งขุดรหัสรองมาเล่นนะครับผมผมลืมไปเลยนะเพิ่งขุดมาเมื่อไม่กี่วันเอง รอบสุดท้ายของรหัสรอง โอเค <laughs> ออกดีจริงแหละ เอ้ยแต่ไม่ออกตัวที่ต้องการ ไปงั้นเราไปสุ่มบอสในรหัสหลักกันเลยดีกว่า let's go มาแต่ก่อนจะไปผมขอแนะนำก่อนนะครับผมนะตู้เกียร์เพิ่มโอกาสนะครับผมสามชิ้นนะเป็น มีดนะครับผมโล่แล้วก็คาถาเวทนะครับผมมาเกียร์รัศมีจันทรานะ <laughs> อยากได้แต่ขอเอาบอสก่อน <laughs> ที่บี้หายไปผมก็สุ่มเล่นนะครับผมเป็นสุ่มพวกแบบโอกาสนู่นพวกโอกาสชิ้นนี้แต่ก็ยังไม่มีอัปเดตมาใหม่นะ ไป วันนี้เราจะมาอัปเดตตัวครับผม let's go ก็เป็นคลิปอัดเล่นๆนะครับผมเพราะว่าผมสุ่มได้แค่หกรอบเนาะก็นิดนึงขำๆ มันเกี่ยวโยงหัวขโมยหัวขโมยคนนอกกฎหมาย ไปครับผม ชวิงกดหนวด ไอ้กดไม่ทันเดี๋ยวบอกนะมาเอง ทีหนึ่งทีหนึ่งแล้วก็ ซัดป้าบเลย เป็นตัวที่ skill ข้ามหลังด้วยนะครับผมโอ้ Amazing มาก ชงขนาดนี้ยังไม่ออก มารอบที่สี่ เออพี่น้อง เจอตั้ม ไปต่อครับผม จะดีขึ้นนะดีขึ้นแปดดาวเริ่มมาแล้ว เฮ้ย รอบสุดท้ายแล้วพี่ ผมหมดแล้ว กี่เปอร์เซ็นต์นะหนึ่งจุดห้าศูนย์ ยกเลิกสิบห้าที สิบห้าครับผม <laughs> มา เฮ้ยไม่กดของคนอื่นได้อะ มาเนี่ยมือเดียวกันนี่แหละ โรบินฮูด แล้วความโหดร้ายคืออะไรรู้ป่ะความโหดร้ายคือบอสเนี่ย skill ข้ามหลังใช่ไหมข้ามไกลอยู่นะ ข้ามไกลเลยแหละแต่ว่า มัน nerf บาล็อกผม <laughs> ทำไมต้องมา nerf บาล็อกผมด้วยบาล็อกผมทำอะไรผิดแค่แสงแค่แสงกับมืดเอง เฮ้ยแล้วก็สุ่มไม่ได้ด้วย ยังยังยัง ยังไม่ไปผมขอโชว์สี่สิบวิก่อนนะผม มันเป็นเศษไงเดี๋ยวจะเป็นร้อยร้อยแปดสิบ point ของกบละ ซูฟุบฟุบปัง โอเค ไปเถอะ <laughs> โอเคครับผมก็อย่าลืมไปสุ่มอนูบิสแล้วก็บราวน์ไกรทองนะครับผมอนูบิสก็เป็นตัวแท้งนะ เป็นตัวแท้งที่มี skill เพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่แล้วก็ฟื้นฟูนะครับผม ก็มีโลงศพของเขาเนี่ยมาบล็อกได้นะ เป็นโลงศพสองอันมาบล็อก damage นะครับผมเป็นตัวแท้งที่ป่วนมาก ยกเลิกภาวะอมตะของศัตรูด้วยนะ แล้วก็ไกรทอง ไกรทองปัจจุบันผมว่าให้เป็นตัวป่วนดีกว่าเพราะว่าเขายืนไกลแล้วก็ ทำหน้าที่อ่าผลักกระเด็นนะครับผม damage จะไม่ค่อยสุดมากแต่ว่าป่วนได้ดีครับผมเอาไว้แบบสะสมนะ จากใจคนใช้จริง ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมชอบการรักกันก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะครับผมเดือนนี้ใครได้อะไรบ้างอย่าลืมคอมเมนต์มาอวดกันด้วยนะครับผมผมรออิจฉาอยู่นะ ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังจนจบครับผมบ๊ายบาย